อ่ะสวัสดีครับ พามาชมเจ้าตัวเล็กนะครับ อันนี้ก็เป็น รถก้านกล้วยในตำนานนะครับเนี่ยเห็นกันบ่อยนะครับคันนี้ มาดูโคมัตสุครับผม โอ้เสียงเครื่องไหม ว่ามัน รถสีเขา เสียงเครื่องว่ามันรถสีเขาอะ พี ซี สองร้อยก็จอดอยู่นู่นอยู่ไกลๆนู่นเห็นไหม พี ซี สองร้อย Mark สามนะครับ ไปมา นี่ดากอนบอลนะครับเนี่ย เอาหลวงช่วยกันนะครับ นี่ครับจอดเรียงคิว แจ๋วเลยครับนี่ อันนี้ยูดีนะครับเป็นรถที่ แปลกใหม่มากเลยครับผม ไป ก็เป็นนิสสันเลยครับถ้าสมัยก่อนนะ ทุกวันนี้ก็เป็นยูดีนะครับ อันนี้ก็คันที่สองก็ล็อกกี้นะครับคันที่สาม เมกาห้าร้อยนะครับ คันที่สี่ก็ อะไรอะ เด็กกาหรือเปล่า หรือว่าฮีโน่อะ อันนี้อีกคันหนึ่ง ก็แบคโคก็ยืนคู่นะครับโคมาสู่ครับ น่าจะ พี ซี หกสิบเจ็ดสิบนะครับ พาเพื่อนมาดูนะครับ เป็นงาน ขุดดินโดยเฉพาะ <laughs> เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ ข้างล่างก็เป็นลูกรังนะครับเปิดลงไปประมาณ อ่า สามสิบสี่สิบเซนนะครับเจอเลยครับลูกรัง ยืนคู่ครับตัวเล็กวันนี้ control ก็ยังเป็น control ลูกหมากอยู่นะครับ ตีมวยครับ <laughs> แอร์ไม่มีด้วยตีมวยอ่ะ โอ้ชกมวยครับหาดูได้ยากนะครับภาพเนี้ยชกมวยคู่กันเลยนะครับ เขาเรียกว่ามวยถูกคู่ครับเนี่ย โคมาสุปะทะโคมาสุนะครับ เครื่องยนต์เล็กๆครับน่ารักเลยครับผม อันนี้เป็นช่วงล่าง โอ้เชสซีใหญ่เลยครับ แหนบก็เส้นใหญ่นะ แหนบใช้น้อยเส้นครับแต่เส้นใหญ่นะ แหนบหนามากครับ โอ้ดู control เขาครับ ลองมาขุดดูสักเดือนหนึ่งนี่โอ้ ได้กล้ามเลยนะนี่ โอ้เวลากดนี่ <laughs> control นี่แทบจะสุดตัวเลยครับเวลาดึง Control มันจะไม่สั้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่า control ยาว <laughs> สังเกตมือคนขับนะครับ control ยาวเนี่ยเห็นไหม <laughs> ก็ชอบ แชสซีคันนี้มากครับเนี่ย คงจะเป็นหัวเก่านอกมานะครับแชสซี เหลี่ยมม่องๆเลยครับบ้านผมเอิญ นะล็อกกี้ครับ ร้อยเก้าห้านะครับ แชสซีนี้ก็สูสีล็อกกี้นะ แต่ช่วงท้ายนี่ใหญ่กว่าครับดูดีใหญ่กว่า อ่ะพักเที่ยงแหละครับ น่าจะประมาณนั้น เพราะว่านี่ก็ กี่โมงละ สิบเอ็ดโมง สี่สิบนะครับ คันนั้นเต็มหรือยัง ยังไม่เต็มนะครับ โอ้กว่าจะเต็มเนาะแต่ละคัน นี่เมกาครับ อ่ะเปลี่ยนคนขับครับจุดจวดครับ นึกว่าซ้อมมวย เอาหน้าตา เหมือนรู้จักกัน โอ้งานทอยนะครับเป็นงานทอยเนาะ อ่ะ เจ้าตัวใหญ่มาแล้วครับ รุ่นสามนะครับ พี ซี สองร้อยนะครับ มาดูครับผม มายืนใส่ขวยหมดเซย โอ้ยหมดแดงกัด เอา แดงกัดครับ คงจะเขี่ยมาทางนี้แหละ มามาดูคุณปู่ครับ เอายังไงเนาะ